อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งที่เป็นศาสนาเลย พุทธท่านสอนไว้หลายลำดับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งที่ผมชอบอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง ท่านบอกว่า เธอพึงมีสติ สัมปชัญญะ รอกาละเวลาอยู่ อันนี้มีที่มาที่ไป เพราะธรรมชาติของกิเลสจะใจร้อน
ค่ะ
ธรรมชาติของกิเลสก็ใจร้อน ร้อนไปไหน ร้อนไปหาสุขที่ได้สมใจสุขใจ เรียกว่าราคะ
อ๋อ
อยากได้อะไรที่ได้เกินจริง แต่หลงปั้นมาได้มาและเป็นสุข ร้อนอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
พออันนี้ร้อนด้านเนี้ยพอไม่ได้ปุ๊บมันก็ร้อนเผาอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าโทสะ พอไม่ได้ก็รู้สึกไม่พอใจไม่ชอบใจ
อ๋อ
ทุกข์ใจ อันนี้สภาพของสภาพหน้าได้หน้ามีหน้าเป็น อีกอย่างหนึ่งร้อนเหมือนกัน ร้อนที่จะไม่เอาสิ่งที่หลงปั้นว่าเป็นโทษ นี่สตินี่ก็ไปหลงชัง หลงไม่พอใจ หลงไม่ชอบใจ หลงผลัก หลงยินร้าย หลง ไม่เอา หลงดัน ร้ายเข้ามาแล้ว มันบอกว่าร้าย เลยชัง
อ๋อ
นี่นี่ก็สติยัง
ค่ะ
ยังไม่เป็นอริยะ ยังมีฟูฟูแฟบแฟบยินดียินร้าย
ค่ะ
สติของอริยะคือไม่ประมาทไปหลงไม่เข้าใจในกรรม หลงชอบหลงชัง หลงถือนิมิตและอนุพยัญชนะ ฟังคำนี้นะ
ค่ะ
คนในโลกก็จะยึดถือในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เถียงกันทะเลาะกัน วิวาทกัน เพราะไปถือสิ่งนั้นสิ่งนี้ เห็นไหม ไปยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
และ
อืม ว่าไง
คุณรู้เปล่าคะแล้วเราจะ เราจะฝึกใจยังไงให้เรา ไม่หลง ไม่หลง
นี่เลยกระบวนการทั้งหมด พลังของเอตมิห้า เป็นพลังเติมเต็มที่สลายสติที่ไปหลงชอบหลงชังหลงไม่เข้าใจเรื่องกรรม พอเกิดปัสสะหลงโทษนู่น ว่าคนนั้นทำแบบนั้น คนนั้นทำแบบนี้ คนนั้นทำไม่ถูก คนนั้นทำผิด คนนี้ ฉันคนนี้ ฉันคนนั้นคนนี้ เกิดความไม่เหมาะไม่ควรไม่น่าได้ไม่น่ามีน่าเป็นสติของกิเลส เห็นไหม ถ้าหนาด้วยความชอบความชังความไม่เข้าใจเรื่องกรรม ก็หลงเห็นไหม หลงเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นโทษแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่น
ค่ะ
สตินี้เป็นเพื่อทุกข์
อ๋อ
แบบโทสะ เพราะมีพลังงานพยาบาทธาตุปนไปด้วย พาวนไปอยู่ในความไม่เข้าใจเรื่องกรรม
อ๋อ
วนไปหลงชัง
ค่ะ
ประสบกับสิ่งที่ อะไรก็ตาม พอมันมี สติตรงเนี้ย มันมีธาตุที่เราต้องมา มาเรียนรู้คือจัดการธาตุที่เป็นโทษออก ก็เลยเคยกล่าวให้ว่า อริยสาวกเป็นผู้ฉลาดในธาตุและอายตนะ เห็นไหมสิ่งที่เข้ามา เป็นปัสสะที่เข้ามาเป็นปัจจัย ให้เราเห็นพลังงานในชีวิตเรามีทั้งมโนกรรม คำพูดการกระทำ สติไม่ใช่รู้ว่ากำลังขับรถ กำลังยิงสัตว์ กำลังกินอาหารอย่างเดียวนะ สตินั้นสติเบื้องต้นคล้ายๆอานาปานสติ มีลมหายใจเข้ายาวก็รู้สั้นก็รู้ หายใจเข้าอยู่ หายใจออกอยู่ อันนั้นก็เรียกว่ากำหนดรู้รูปข้างนอก
ค่ะ
ไม่ต้องเรียนรู้มากอะไรก็ได้ แต่กำหนดรู้จริงๆคือกำหนดรู้กิเลส
ค่ะ
มันมีอาการชอบใจและไม่ก็ไม่ชอบใจ มันคิดยังไงจึงเกิดอาการชอบใจและไม่ชอบใจ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรุงแต่งเป็นสติหยาบ เป็นสติที่เบียดเบียนนะ ไม่อ่อนโยน
ค่ะ
ไม่อ่อนนุ่ม ดังนั้นสติของอริยะ ท่านตรัสไว้ในหลายสูตร ในอินทรียภาวนาสูตร ไม่ใช่ตาบอดหูหนวก คือไม่ใช่หลับตา ไม่ใช่ไม่พูด ไม่ใช่ไม่คิด ไม่ใช่ไม่ดู ถ้าเป็นอย่างนั้นตาบอด ท่านบอกไว้เลย อริยสาวกไม่ใช่คนหูหนวกตาบอด แต่กระทบปัสสะแล้วอ่านอาการชอบใจและไม่ชอบใจยินดียินร้าย ดูดผลักรักจัง ฟูฟูแฟบแฟบ ไม่มั่นคงไม่คงที่ ไม่นิ่ง นิ่งนี่ไม่ใช่ข้างนอกนิ่ง ข้างนอกจะนิ่งหรือไม่นิ่งก็ได้ แต่ใจอะ นิ่งนี่คืออะไร ตั้งมั่นนั้นไม่หวั่นไหวมากขึ้นมากขึ้น ในความเชื่อในศรัทธาในปัญญา ว่าสิ่งที่กระทบมันมีเหตุมีปัจจัย สิ่งที่ประสบมีเหตุมีปัจจัย ท่านเรียกว่ากุศลธรรมา กุศลธรรมา และไม่มีใครทำให้ใครใครได้ และสิ่งที่ทำก็เกิดขึ้นจาก เห็นไหม ของชีวิตนั้น ส่วนหนึ่งในส่วนก่อนกับส่วนปัจจุบันขณะ นี่คือความเข้าใจ แต่สติของกิเลสเป็นไปเพื่อคิดไอ้ทุกข์ เห็นไหม สติของผู้หนาด้วยความชัง
ค่ะ
ประสบสิ่งที่เหมือนเป็นประเหมือนร้าย แต่จริงๆเป็นประโยชน์มาก แต่หลอกไอ้ชีวิตนั้นไม่รู้เรียกว่าหลงชัง
ค่ะ
สติของปุถุชน กัลยาณชนเขาก็เป็นไปเพื่อเกื้อกูล แต่ก็ทุกข์เพราะไม่เข้าใจเรื่องกรรม และอยากได้สิ่งที่ดีเกินจริง เห็นไหม
อ๋อค่ะ
กัลยาณชนดีเกิดนี่โอ้โหดีใจทำประโยชน์ได้พอดีไม่เกิดทุกข์ใจ อึดอั้นกันกระใจโกรธกันและกัน โกรธคนดีโกรธคนชั่ว โกรธอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ดังนั้นสติของพุทธะนี่เป็นสติที่ไม่ใช่มีในทั่วไป ซึ่งเรียกว่าเคลื่อนไปสู่ความเป็นสติสัมปชัญญะหรือสติสัมโพชฌงค์ เห็นไหมมันมีสัมมาโพชะอย่างยิ่งในการเชี่ยวชาญชัยอยู่ในชะในฌานไอวง ในการดำรงอยู่ในฌาน ฌานนี่คือ ชานะ ชานะมันไปชนกับปัสสะแล้วชนะอวิชชาตัณหาและอุปาทาน เมื่อกระทบปัสสะมีการทำใจในใจไปถึงที่เกิดว่ามันเกิดแบบนี้มันคิดแบบนี้เกิดผลเป็นโทษเป็นทุกข์ เห็นไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อตาเนื้อเห็นเหตุการณ์แต่ตาในเห็นวิญญาณ วิญญาณผีที่หลอกให้เราหลงชังในสิ่งที่เรากำลังประสบหลงชังในสิ่งที่เราได้ประสบหลงชังในสิ่งที่เรากำลังจะประสบ หนึ่งกำลังประสบก็หลอกให้เราหลงชังหลงทุกข์หลงไม่พอใจไม่สบายใจ ใจที่ไม่สบายไม่ใช่เพราะปัสสะแต่เพราะความคิดความเห็นของกิเลสสติที่ไปรู้อันนี้เรียกว่าสติของอริยะ สติที่กำหนดรู้อาการชอบใจและไม่ชอบใจกำหนดรู้ว่าเรากำลังทำอะไรกำลังพูดอะไรเฉยๆแบบนี้ยังไม่ใช่สติของอริยะ แต่ก็เป็นกลับกลับมารู้นะสิ่งที่ควรรู้ไม่นั้นจะฟุ้งไปซ่านไปในอวิชชาตัณหาและอุปาทาน นี่แหละสติที่ไม่อยู่กับปัจจุบันในกายภายนอกในการพูดในการกินในการอยู่
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญต้องมาเรียนรู้กายภายในคือมโนวิญญาณ จิตมโนวิญญาณ ที่มีอวิชชาตัณหาและอุปาทานสั่งสม เห็นไหมมันกำลังสั่งสมสิ่งที่ไม่ควรสั่งสม แต่ชีวิตเราควรมาสั่งสมสิ่งที่ควรสั่งสมคือวิชา วิชาที่รู้ว่านิสัยกิเลสมักปาเกิดเห็นไหม เห็นการเกิดการดับกิเลสสติของอริยะต้องมาเรียนรู้เห็นการเกิดการดับของกิเลสเกิดแบบอวิชชาดับไปแบบอวิชชา แต่ไม่ได้เกิดดับเพราะมีปัญญา มีปัญญาต้องไปกับรู้อาการชอบใจและไม่ชอบใจ ตั้งศีลขึ้นมาเพราะมันมักชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ ชอบอะไรที่เบียดเบียน เห็นไหมมีการเบียดเบียนเป็นตัวชี้วัด เนี่ยเราเลยตั้งศีลขึ้นมาเพื่อให้เห็นกิเลสปาไปไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนดีกว่า พอเจอปุ๊บเออเอาศีลไว้ก่อนดีกว่า ต่อรอง ต่อรองเพื่ออะไรเพื่อเสพ เรียนรู้นิสัยความคิดลีลาเพื่อปาไปเสพ เฮ้ยนานๆทีอันนี้มันก็ฐานของเรานะสู้ตั้งหลายตัวแล้วอันนี้กินก่อนดีกว่า เห็นไหมเพื่อนเขาก็กินเอ๊ะ เราก็กิน มันมีความคิดอะไรก็ได้เป็นไปเพื่อเสพไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ลำบากกันสิโอ้ยเดี๋ยวจะทำยังไงดีคิดไปทางพยาบาทสตินี่เป็นไปเพื่อกลัว เห็นไหมสติที่เป็นไปเพื่อทุกข์ เพราะอะไรมีความคิดความเห็นที่ผิดอยู่ หัวใจสำคัญเรามาเรียนรู้เนี่ยแหละกำหนดรู้กายกายข้างนอก การกระทำทางกายของเราเป็นไปเพื่อเบียดเบียนไหม เบียดเบียนผู้อื่นไหมเบียดเบียนตนเองไหมหรือเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น สติของพุทธะเป็นสติที่ประกอบด้วยสัมปชัญญะ สติตัวหนึ่งเป็นก็เรียกเป็นตัวรู้ สติคือรู้รู้รู้แต่ตัวที่รู้คือปัญญา ในขณะที่รู้มีทั้งปัญญาศรัทธาและ เห็นไหมปัญญาศรัทธาศีลไปด้วยกันเลยคือปกติของความไม่เบียดเบียนแต่ของกิเลสนะอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหม เออคำแบบนี้ดีนะ ดีนี่คือรู้สึกดีที่ถ้าได้รับคำชอบคำชมอะไรก็ว่ากันไปแหละ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำเรากำลังสั่งสม การสลายสติที่ไปเพื่อทุกข์สติเลว สติที่เลว แต่กำลังทำสติที่เกื้อกูล สติที่กำหนดรู้ความจริงตามความเป็นจริงสติของลำดับของสตินะ สัมมาสติ ไม่ใช่มิจฉาสติ ดังนั้นอริยชนแต่ละลำดับเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เห็นไหมโสดาก็มีสติที่จะรู้สักกายทิฏฐิ กิเลสหยาบใหญ่ที่เบียดเบียนศีลหนึ่งสองสามสี่ก็มาฟังอ๋อกินสัตว์อยู่เรา อ๋อคำพูดนี้ก็อยากได้โกหกยังตอแหลยังตลบตะแลง อบายอบาย เห็นไหมเบียดเบียนมากเป็นโทษมากเบียดเบียนคนอื่นบอกว่าไม่ทำเสียสละเพื่อชาติเพื่อศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ก็กลัวว่าจะไม่ได้ตำแหน่งยศนั้นเดี๋ยวจะไปข้างในทำเหมือนเสียสละเนี่ยเยอะมากเลย ไปเก็บข้อมูลได้เลยและภายในสองเราเนี่ยสำคัญ บอกว่าจะเอาสุขแต่อยากจะเอานิพพาน แต่เขาเอาสุขที่ได้เสพมาแต่พวกเราทิศโดยส่วนใหญ่พวกเรามาสลัดคืน พวกเรามาสลัดคืนอวิชชาตัณหาและอุปาทาน มันที่ผมเล่าไปบางต้นน่ะมันชอบพาไปถือนิมิตและอนุพยัญชนะ นิมิตคือเครื่องหมายนั้นเครื่องหมายนี้ไอ้นี่เป็นชนชาตินั้นอันนี้เป็นไปยึดมันเป็นตัวเป็นตนของเรา เป็นหมายมั่นเป็นตัวเป็นตน อันนี้บ้านฉันอันนี้รั้วฉันเสื้อฉันอะไรใครมาแตะมาต้องไม่ได้เป็นตัวเป็นตนทั้งนั้น แต่ต้องมาเรียนรู้นี่แหละหยาบหยาบ เห็นไหมหลงชัง หลงยึดมั่นเป็นประเทศเราก็ใช่ ก็เป็นขององค์ประกอบร่วม มีกุศลอกุศลร่วมกัน ได้รับสภาพดีก็กุศลร่วมกันเกิดและดับ สภาพร้ายเหมือนร้ายก็เป็นร้ายที่มีเหตุมีปัจจัยมาเพื่อให้เราได้รู้ความจริงว่ากิเลสมักหลอกให้เราหลงชัง และคิดว่าคนอื่นทำให้ เนี่ยสติที่กำหนดรู้สิ่งเหล่านี้ความจริงตามความเป็นจริงว่ากิเลสมักจะหลอกให้เราไปชอบไปชังเห็นไหม พอเข้าใจไหม <laughs>
เข้าใจ
พอ
ค่ะ
ค่ะ
คุณรู้เปล่าคะ
แล้วมันจะสมบูรณ์อ่าว่าไง
ค่ะคุณรู้เปล่าคะช่วยยกตัวอย่าง เอ่อ อย่างส สติแบบสัมมาทิฏฐิกับสติแบบมิจฉาสตินะคะช่วยยกตัวอย่าง
อืม นี่แหละที่เราพูดกันทุกๆวันเนี่ยที่พูดไปแล้วคนนั้นเป็นแบบนี้แล้วคิดแล้วว่าเกิดอารมณ์ไม่ชอบใจหรือไปเจออะไรป้าใหญ่อะมีอยู่แล้ว ป้าใหญ่มีอยู่แล้วถ้าแต่ว่าเราจะมาเรียนรู้ไปยกปุ๊บเจอนั้นนี่ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนแม้แต่ว่าจะสภาพของอัตตาก็เหมือนกันแหละ สติที่เรารู้กำหนดรู้ทุกข์ ถ้าเอาแม่นๆเลยสติของอริยะคือมากำหนดรู้ทุกข์ อริยสัจ เมื่อกระทบผัสสะ หรือได้กระทบมีสัญญาดึงปุ๊บมันปรุงว่าเอ๊ะไม่น่าเป็นอย่างนั้นทำไมเราต้องพลาดอีกแล้ว ไม่น่าพลาดอะไรเลยเรานี่แย่จริงๆเลย เห็นไหมเนี่ย นี่แหละสติตรงนี้ที่กลับกำหนดรู้อันนี้คือเป็นอาการในภายในนี้ก็เราก็อัตตานะแต่ถ้าข้างนอกก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละ หรือเปรียบเทียบก็มีนะมันแล้วแต่เราจะเอาตัวไหน เจอยุงสมัยก่อนพอยุงกัดไปแล้วไปแล้วตามรี่ตบตามไล่ เนี่ยเหตุโทสะไม่ชอบใจไม่พอใจคิดว่ามันคิดว่ายุงมากัดเรามากินเลือดมากินเนื้อของเรา สติเนี่ยไปเพื่อโทษเพื่อทุกข์ แต่พอเข้าใจความจริงโอ้เรามีกรรมวิบากมีอาการแบบนี้เป็นอาการโทษมันร้ายอยู่นะใจนี่มันไม่เมตตาเลยนะ เป็นมาแต่ก่อนไล่เลยนะไล่ตีไล่ เห็นไหม
ค่ะ
มีสติไปเพื่อโทษ หรือ เราตั้งศีลขึ้นมากิเลสก็บอกเอาไว้ก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ก็เห็นกิเลสว่าจะปาไปกินนู่นแต่ถ้าไม่เห็นก็ไปกินก่อนอ๋อนี่ปิดศีลมาสำรวมระวัง สติของอริยะเกิดจากศีล เจอการฟังธรรมนี่แหละ ถึงจะรู้ว่าอ๋อชีวิตเราต้องเป็นไปเพื่อการลดการเบียดเบียนการลดการเบียดเบียนนำความสุขมาให้เห็นไหม
ค่ะ
อืม เนี่ยฟังไปเรื่อยๆแต่ที่พี่น้องมาพูดอ่ะนะมากำลังสั่งสมสติ
ค่ะ
ที่จะรู้แต่จะเอาประเด็นไหนประเด็นไหนอ่ะ
ค่ะ
มีอะไรที่เราคิดและทุกข์ใจบ้างไหมล่ะนั่นแหละ
ค่ะ
เรากำหนดรู้นั่นแหละ เอาไหนละมันเยอะจะเอาแบบไหนเอาไหนอ่ะ เคยโกรธเคยโกรธคนไหมเคยไม่ชอบใจอะไรไหม
เคยค่ะ
อืม นั่นแหละ เรากำหนดรู้ว่านั่นแหละว่าที่มันไม่ชอบใจนี่ไม่ชอบปรัสสะแต่ถ้ากิเลสคิดจะบอกว่าเขาใช่ไหม เพราะคนนั้นคนนี้ใช่ไหม ถูกไหม
ก่อนก่อนนี้ใช่ค่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมเราเปรียบเทียบได้ว่าก่อนนี้คิดแบบนั้นแบบนี้เห็นไหม
ค่ะ
เขามาแหมยุงนั้นคนคนมาทำความเสียหายมดอันแหละนกอันแหละ ถ้าวางข้าวของไว้เกิดความเสียหายก็หลงชังละ หลงชังความเสียหายถ้าเห็นอยู่เป็นตัวเป็นตนเลยนี่แหละนี่แหละไอ้นี่แหละ ถ้าเป็นนกเป็นยุงก็จัดการมันเลยวิธีจัดการทุกข์ เห็นไหมจัดการทุกข์แบบเพิ่มทุกข์
ค่ะ
อืม แต่พุทธะเข้าใจใหม่เห็นใหม่โอ้กรรมวิบากของเรามาเพื่อให้เราได้ชดใช้หมด ได้รับเท่าไหร่หมดร้ายเท่านั้นตั้งใจสั่งสมความเห็นใหม่ความคิดใหม่ แล้วก็แก้ใหม่ แก้ใหม่คือแก้การกระทำมันจะพอเราเปลี่ยนทิฏฐิความเห็นมันจะ พฤติกรรมเพราะอะไรเพราะที่เราทำเรากำลังทำโทษและทำทุกข์เพราะกิเลสมันครอบงำเรากำลังมาทำใหม่เหมือนพวกเรากินอะไรกินลดโง่ลดชั่วลดทุกข์
ค่ะ
กินเพิ่มปัญญาแต่ก่อนกินเพิ่มปัญหากินอะไรกินไปชอบอันนี้ก็น่าชอบอันนี้ก็น่าไม่ไม่น่าอันนี้ก็ไม่เอากินไปสู่ความชอบชังกินความเป็นพาลไม่ได้กินไปเพื่อเป็นบัณฑิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะ สติเอ่อพอเข้าใจใช่ไหมสติเราก็ตั้งศีลขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
สติของอริยะเกิดจากศีล
อ๋อค่ะ
สติของอริยะเกิดจากเหตุแห่งวิมุตติห้า
ค่ะ
ก็จะได้ฟังว่าอ๋ออันนี้เบียดเบียนเนาะกายกรรมวจีกรรมโอ้ยไม่แต่คิดเพ่งโทษเห็นไหมเหมือนที่วันก่อนพี่กบมาเล่าอ่ะวันก่อนครูรู้ว่าจะกำลังจะส่งการบ้าน นะครูรู้ก็บอกว่าเอายังไงดีหารือกันนะจะส่งการบ้านต่อหรือจะตัดรอบหรือใครจะว่ายังไง เกิดอาการ ไม่ชอบใจแต่คิดว่า ถ้าถ้าถ้ามันหนาไอ้ถ้าว่ามันมีมันอยู่ที่การปรุงแต่งอ่ะหนึ่งมีนักเรียนมาเล่าผมประจำ พอครูรู้นั่นแหละ จะส่งการบ้านเขาไม่ได้ส่งการบ้านจริงๆเขาไม่ได้ชังผมนะ แต่เขาโดนกิเลสหลอกไอ้ชังที่ดียังไม่เกิด
ค่ะ
เลยไม่ใช่ดีน้อยๆนะดีระดับนิพพานเพราะอะไรเพราะถ้าได้ส่งกันบ้านมันจะเบาใจมันจะเข้าใจนะ แต่พอไม่ได้ส่งกันบ้านเหมือนเพราะนี่แหละเพราะ ไอ้ปัจจัยนี้มาขวางและอ่านไม่ออกว่าสภาพของกุศลอกุศลและจริงๆมันเป็นสภาพที่ยิ่งกว่าคือหมายความว่าผมก็เลยเล่าว่าเมื่อสภาพดีใดที่ตั้งใจที่คิดไว้ สภาพหน้าได้อะไรก็ตามที่ดีที่เป็นประโยชน์แล้วมันไม่เกิด นั่นแสดงว่าเรากำลังได้ประโยชน์ใหญ่ที่ยิ่งกว่าทั้งภายนอกและภายใน ฟังอีกทีนะ
ค่ะ
สภาพ
ค่ะ
เมื่อเกิดสภาพเราพลาด เราพลาดจากสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเราต่อใครต่อใครก็ได้ ดียังไม่เกิดสภาพดีอะไรก็ได้ที่เหมือนยังไม่เกิดที่คิดไว้ที่ตั้งใจไว้ แล้วไม่เกิด นั่นแสดงว่าเรากำลังได้ประโยชน์ใหญ่ทั้งภายนอกและภายใน แต่ธรรมชาติของกิเลสคิดว่าเรากำลังเสียประโยชน์ใหญ่ทั้งภายนอกและภายใน เห็นไหม เหมือนเหมือนที่ผมเล่าให้เมื่อเมื่อฟัง ถ้าถ้าไม่มีเหตุปัจจัยนี้ พี่ขบก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันยังมีความรู้สึกสุขถ้าได้อยู่ ทุกข์ถ้าไม่ได้อยู่ และธรรมชาติของกิเลสจะโทษคนอื่น จะเข้าใจว่าคนอื่นเป็นคนทำให้เสียประโยชน์ พอเข้าใจไหม
ค่ะพอเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เออ พี่กบเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
พี่กบเลยแสดงขึ้นมา อ๋อ ถ้าไม่โดนคนนั้น ถ้าไม่เจอผัสสะนั้นที่ไม่เหมือนไม่น่าได้ไม่น่ามี และมาอยู่ในหมู่นะจะทำดีเอาแต่ใจก็ไม่ได้นะ เพราะทำดีที่เอาแต่ใจสั่งสมบาปและวิบากร้าย
ค่ะ
ได้อะไรกุศลและบาป พุทธะไม่เอาแบบนี้
อ๋อ
มันน้อย มันมีผล มันมีอานิสงส์น้อย ทำดีจะดีแบบไหนก็ตามมันเกิดและดับ
ค่ะ
แต่ทำดีที่ไม่มีโทษคือทำดีที่ไม่เอาแต่ใจ เป็นประโยชน์สูงประหยัดสุดเอาอันไหนดีในเวลาเท่ากันจะเอาแบบไหนก็เอา
ค่ะ
เพราะเอาแบบไหนถ้าหลงได้มันก็รู้สึกสุข แต่พอไม่ได้ทุกข์ขึ้นทันที เพราะอะไร เพราะยังไม่เรียนรู้ทำดีที่ไม่มีทุกข์ ที่ลดที่สลายตัวอัตตาตัวตนมานะ เห็นไหม มานะอัตตาโลกธรรม มันเป็นโลกที่สูงกว่า ที่ต้องแลกด้วยการไม่เอาอะไร จิตวิญญาณที่จะไม่เอาอะไรตอบแทน แต่จะได้เห็นกิเลสมาตอบแทน การทำงานกับหมู่มิตรดีสหายดีขวนขวายกิจน้อยใหญ่ของเพื่อนสหธรรมิก มาทำดีให้โดนด่าโดนว่าโดนเข้าใจผิดได้ โดนอยู่แล้ว โดนด่าอยู่โดนว่าโดนตำหนิโดนเข้าใจผิด นั่นคือขุมทรัพย์ของผู้ที่จะเดินทางไปสู่ความสูญสิ้นจากความหลงชอบ หลงชังที่โดนด่าโดนเข้าใจผิดโดนติ เพราะต่อให้ไม่ได้มาร่วมหมู่มิตรดีมันโดนอยู่แล้ว แต่ไปโดนแบบ แบบมีผลมีอานิสงส์น้อยอะ เพราะไม่ได้ไปเกื้อกูลอะไรที่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
ดังนั้น
ค่ะ
สติของอริยะ คือสติที่กำหนดรู้ทุกข์ รู้เหตุของทุกข์ สภาพดับทุกข์เป็นแบบนี้ ในกายในเหตุการณ์สำคัญคือมโน
ค่ะ
และรู้มรรคที่ถูกเห็นไหม ข้อปฏิบัติคือมาเรียนรู้ความคิดความเห็นที่มันพาทุกข์นะ อ่านวิจัยชัดเจน พอคิดแบบนี้มองมองไม่ผ่องใส อ๋อ แล้วคิดแบบไหนล่ะ ที่คิดไอ้ถูกทำไปไหนใจไปถึงที่เกิด อ๋อ นี่เกิดกิเลสแบบนี้ กิเลสมันหลอกให้เราหลงชังกับสิ่งที่เรากำลังประสบ ที่เราได้ประสบและจะประสบ และจะเป็นยังไง แล้วนั่นจะเป็น จะเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เล่าไปโดยคร่าวๆ
ค่ะ
พอ พอเข้าใจบ้างไหม
ค่ะ ค่ะพอเข้าใจบ้างค่ะค่ะ
อ่า ค่อยๆศึกษาไปนะ เอามาเปิดมาเล่าให้ฟังตั้งศีลอะไร
ค่ะ
หรือเจอภาษานี้ เออ มันมีอาการชอบใจและไม่ชอบใจ มันมีใจสบายดีอยู่ไหม นี่แหละ
ค่ะ
สติที่พยายามเพียรรู้ทุกอริยสัจ อาการชอบใจและไม่ชอบใจ เหตุมันมาหาให้ถูก
ค่ะ
เหตุมันคือกิเลสและไม่มีอะไร
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เหตุมันคืออวิชชาตัณหาและอุปาทาน แล้วก็สภาพดับดับตัวนี้ได้
ค่ะ
ก็ต้องมาเรียนรู้ว่ามันคิดผิดเห็นผิดอย่างไร และคิดถูกเห็นถูกเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ จบ
ค่ะกราบขอบพระคุณเอ่อคุณลูกบ่าวค่ะ